สวัสดีค่ะ แนนภัทรพรจันทเคียนค่ะสำหรับวันนี้ทุกท่านก็พบกับแนนอีกแล้วนะ แน่นอนค่ะจะต้องเป็นในเรื่องของสุขภาพ แล้ววันนี้แนนก็จะมี 5 ปัจจัยเสี่ยงที่ก่อให้เกิดมะเร็งปากมดลูกมาฝากทุกท่านค่ะ ซึ่งปกติแล้วนะคะมะเร็งปากมดลูกเนี่ยสามารถพบได้นะคะในผู้หญิงไทยเป็นอันดับ 2 รองจากมะเร็งเต้านมเลยค่ะ แต่ว่าทำให้ผู้หญิงไทยเนี่ยเสียชีวิตมากเป็นอันดับที่ 1 เลยนะคะ และ 5 ปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกนะคะ ข้อที่ 1 เลยก็คือ เกิดจากการติดเชื้อ HIV หรือว่าเชื้อ HPV นั่นเองค่ะ และปัจจัยเสี่ยงข้อที่ 2 ก็คือ เกิดจากการมีบุตรมาก การที่เรามีบุตรมากเนี่ยก็ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งปากมดลูกได้นะคะ แล้วก็ปัจจัยข้อที่ 3 เลยก็คือมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อยค่ะ และปัจจัยเสี่ยงข้อที่ 4 ก็เกิดเนื่องจากการเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆ นั่นเองนะคะ หรือว่ามีเพศสัมพันธ์กับเพศชายที่เปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆ นั่นเองค่ะ และข้อที่ 5 ค่ะ ก็คือสตรีที่ขายบริการทางเพศนะคะ แล้วก็ซึ่ง 5 ปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้ค่ะ เป็นสิ่งที่ล้วนเกิดมะเร็งปากมดลูกได้ทั้งนั้นเลย แต่ว่าขั้นตอนการป้องกันหรือว่าดูแลรักษานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะควรที่จะทำแป๊บสเมียร์บ่อยๆ หรือว่าฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก เพื่อที่จะรักษาตัวเรานะคะ ก็คือให้อยู่กับคนที่เรารัก แล้วก็รักเราไปนานๆนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญเลย อยากให้ทุกท่านนะคะ หาผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร หรือว่าพวกวิตามินต่างๆ มาดูแลร่างกายด้วยนะคะ โดยเฉพาะพลูคาวนะคะอยากให้ทุกท่านลองศึกษาดู เพราะว่าพลูคาวเนี่ยมีงานวิจัยและพบว่ามีฤทธิ์ในการทำลายเนื้องอก แล้วก็เซลล์มะเร็งโดยตรงด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ